สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นับเสาร์วันพุธที่สิบหกนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับผู้ใดต้องการให้ควายกับสัตว์ชัดเจนครับพี่น้องครับแล้วก็ให้มันผสมติดง่ายขึ้นผมขาย ซี เค Ford Mix พี่น้องครับถุงละสามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับสนใจนะเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ดพี่น้องครับไปเบิ่งราคาควายพี่น้อง
อาหารวัวตานายฮ้อย กินดี โตไว กำไรงาม เร่งเม็ดสีแดงจนแสบตา สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก ค่ะ
อ่ะสวัสดีครับพ่อ
เออสวัสดี
เอามาตัวครับมือนี่
ฮะ
เอามาจากตัว
เอามาสี่ห้าตัวหนึ่งขายแล้ว
สี่ห้า เอาขอโทษบ่แห้งไปหน่อยเพราะว่ารับหูบ่ค่อยได้ยินนะครับ
เออหูว่าใครดี
จะมาพ่อตัวนี้
ตัวนี้บ้านสิบแปด
สิบแปดใส่ตัวไหนแม่ลูกนี่บ่
เออแม่ลูกได้ลูกแม่แม่ผสมแล้ว ใบอยู่น้ำนั่นนั่นใบอยู่น้ำมันหลัน
ผสมยังเดือนละพ่อควายตัวนี้
ไว้วันสามสี่เดือนนี่เขานับเงินอยู่เลย
ผสมสามสี่เดือนแล้วนะครับ
ขายแล้วเอาไว้เห็นยัง
ตัวนี้เอาไว้หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
เออขายตัวน้อยเนาะ
แม่ลูกคนนี้แสนแปดนะพ่อเนาะ
เออแสนแปด
โคมนี่เด้อ
โอ้คมนี่ว่าสิบห้า
สิบห้า
เออ
ตัวนี้สูงอะไรตัวนี้
ลูกแม่ตอนนี้ก็ผสมแล้ว
สูงอะไรความสูง
โอ้สูงประมาณ สามเจ็ดสามแปดนี่ละ
ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนี่นะพ่อเนาะ
เออเออเออประมาณประมาณเลยหาหลายคนนั้นก็ได้หน่อยคนนั้นก็ได้แล้วแต่
ป้ระมาณเอานะครับ
ตัวนี้ก็คือกันตัวนี้ก็ท่อกัน
อ้าว ตัวนี้ทองแล้วนะพ่อเนาะ
ท้องคือกันอันนี้ก็ท้องคือกัน
อันนี้ลูกตัวผู้ตัวแม่พ่อ
เอาใบมากันหน่อยเอาใบมาสายหนัง เอาใบมาสายหนังให้เรา ฮะ วางได้ก่อนไหน
สายหนัง
หูบ่ค่อยดีเด้
แสนหานะพ่อคมนี่
เออแสนห้า
แม่ผสมไม่พอแม่มันน่ะ
หลุดแน่นิดหน่อยเออผสมแล้วมีใบไม่หลอดเอาใบมาก่อน
ผมทั้งหมดผมทั้งห่วงหมดที่นะครับ
ใบบักใดหูบ่ดี อ๋อเออ
เอาจังสิ
เอาได้นี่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 สายหนังเลยนี่
มาตัวนี้ลูกตัวใดเอา
อ๋ออ่านมั้งได้ไหมผู้จับไหม พออ่านบ่ได้ได้หนังสือเท่าแล้ว
เก้าเจริญครับ
ตัวไหนเก่าเจริญตัวนี้
แม่นี่ที่แม่นี่เออ
แม่นี่เด้อ
แม่นี่ผสมเก่าเจริญ
เก่าเจริญก็เป็นเพิ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้าน
โอ้ย
ใส่เบิ้งเบิ้งใบเบิ้งหลอดด้วยครับ
เราเบิ่งนั่น
นี่หลอดบ่ นี่ติดหลอดอ่ะ
นั่นไอ้หลอดนั้นมีอยู่นี่
เอาเบิ่มพันล้านทาราเพชรฟาร์มเอาของจริงครับนะ
เออ อืม
เอาโอเคเบอร์ติดต่อนะพ่อ
เบอร์ติดต่อ ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
ห้าเจ็ดสองสอง
ห้าเจ็ดสองสอง
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เออ
พ่อยังครับ
พอสู้พอสู้
พ่อสู้เนาะ
พอสู้ค่อยงาม
โอเคครับ
ต่อได้ดิ
ต่อได้ เอา นะครับ
ครับครับ
อันนี้สูงกว่าไหนพ่อควายตัวนี้
แม่ลูกครับ
แม่ลูก จะมาพ่อคมนี่
ผมนี่อยากสิบหก
สิบหก
ครับครับ
แสนหก
แสนหกหมื่น
หนึ่งแสนหกหมื่นบาท เอาคนทองไว้หนึ่งแสนหกหมื่นบาทครับพี่น้องครับ เอาเบอร์ติดต่อนะพ่อ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
สองสี่สองศูนย์
สองสี่สองศูนย์พ่อหยัง
พ่อจอยครับ
พ่อลูกมันตัวไหนนี่
พ่อลูกมันลูกลูกกลมครับ
ลูกกลม
แม่เป็นลูกบอกล้านหา
แม่ล้านลูกล้านหาแสนนะพ่อเนาะ เอานะครับตัวนี้ ลูกตัวแม่เนาะคนว่าลูกกลมนะครับ โอเค มาพ่อ เอาผมยังต่อก่อนนะครับ จะมาได้ตรงสิ ของคนนี่ตัวนี้มีเจ้าของไหมครับ แต่มาพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อมาจากจังหวัดใดครับนี่
ชุมแพขอนแก่นครับหมูหัน
บ่
ครับผม
พอดีหมูหันฝ่าไปสอบ
อ๋อ
เก้าโมงครึ่ง
สอบนายตำรวจสิ
บ่ สอบนี่นะครับวันนี้
ครับผม
ก็ได้ฝ่าฝ่าหน่อยนึง
โอ้ครับผม
จะมาพ่อตรงสิ
ตัวนี้อยากได้เก้าหมื่น
อยากได้เก้าหมื่น
สูงร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้า
อายุสิบแปดเดือน
อายุสิบแปดเดือน
ครับผม
ลูกตัวได้พ่อ
มันเป็นไฟพัฒนาครับบ่มีใบแม่ตุนตะบ่มีใบมีหลอด
โอ้ยใบมีหลอดนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะเบอร์ติดต่อได้พ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปดครับผม
หกห้าสี่แปดพ่อยังครับ
พ่ออ้วนชุมแพครับ
เอาขอโทษด้วยพ่อเด้อเดี๋ยวเห็นไงจักหน่อยหนึ่งก็ดีกลับแล้ว
ครับขอบคุณครับ
จะบาทนะครับตรงสี่พ่อ สี่สิบสี่หมื่น เอามาตัวละพ่อเอามาตัว ตัวเดียว เอาขอเบอร์ติดต่อได้พ่อ มีเบอร์บ่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
ห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับ
ห้าศูนย์ศูนย์เก้าพ่อยังครับ
พ่อหำครับ
พ่อหำ
ครับผม
ไงป่ะพ่อ
ไม่ไงหรอกครับ
<laughs> เอาไอ้นี่ลูกตัวได้ไอ้
ลูกเด่นพี่บูลครับ
เด่นพี่บูล
ครับผม
จักปีไรโค้ยตัวนี้
หอยกำลังสี่สามปีเนี่ยครับ
กำลังอีกสามปี สูงกว่าได้ไอ้โค้ยตัวนี้
ปล่อยสี่สิบแปดครับ
ร้อยสี่สิบแปดเนาะแต่ว่าลำตัวยาวหน่อยเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบแปดจะบายราคา
เจ็ดหมื่นเก้าห้องครับ
ทองไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เอาเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับตัวนี้นะครับ เอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
แปดแปดหกเจ็ด
แปดแปดหกเจ็ด อ่ะยังครับ
คมครับ
อีบ้านได้
นนคูนศรีสะเกษครับ
นนคุณศรีสะเกษเนาะ
ครับผม
จะบาทครับตัวนี้ไอ้ ฮะ ตัวผู้ตัวเมีย ผมทุนหน่อยซื้อฟรีไปไหนบ้างเนาะ <laughs> แม่เนาะพ่อ มันสนิทเซานมทีหลังปะ
บ่ล่างครับบ่ล่าง มันห่างนมแล้ว
<laughs>
อีหลี
เอาแต่พ่อผมจะพอสุขีใช่ปะ
เลี้ยงจักสามปีซ้ำเงินฝาก
เอาเบอร์ติดต่อนะครับไป
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดแปด
สี่หกหนึ่งแปดครับ
สี่หกหนึ่งแปดพอยังครับ
ห้อยเนตรครับ
หอยเน็ตได้เนาะเอา
ครับ มันสิบ่ดีก็เลี้ยงหมาอยู่บ่
บอกกับอันเอาพอมาสัมผัสเนี่ยมือนี้ที่ไปใส่มือนี้ที่ไปใส่
สิไปบ้านหมูหันแล้ว
ฮะ
สิไปบ้านหมูหันแล้วบ้านเจ้าเหรอ
ไปหยัง
ไปเอาห้วยเจ้า
<laughs>
ลูกเก้าเจริญเหรอ
เอาไปส่งใส่พอ
ส่งบึงการ
พอไปเบิ้งเนี่ยวันนี้มันมีลูกพญาหงส์ตัวหนึ่งงามๆพอไปเบิ้งเที่ยวสนายผมจะเด้อพอเด้อ
เออบ่โคละซื้อเอารถแล้วขันมัก
ไปเบิ้งไงมีตัวเล็กมักเนี่ย
อีโกขายบาทอีโก โป้กันโลด
ไอไปเบิ้งตัวมันก่อน
สิขายบาท
แม่มันน่ะ
เออ
มันได้ลูกตัวเมียนั้นได้ลูกแล้วติดทองแล้วพอไปเบิ้งตัวก่อนตอนนี้มันจอยเอาลูกดูดนมไหล
เออจอยบ่ได้ว่าดอกเขาจะว่ามันไง
<laughs> ร้อยห้าสิบบวกครับ
ป้า
มันขืนฮอตร้อยห้าสิบแล้วไปเบิ้งเด้อครับ
พ่อล้านอยู่บ่
บอ อันฮอดล้านว่ากล้าขายแต่มูหันมีเงินล้านผมให้พ่ออีกสองแสนเลย ถ้าขายได้ล้านหนึ่งผมให้พ่อสองแสน
เบิ่งหมูหันมาคันขายในล้านหนึ่งให้สองแสนนะพี่น้องนะ ถ้าเขาไปซื้อเหรอดิ
ไป เต้เอาพาก็ไปซื้อเนี่ยผมเนี่ยขายได้ไหนหลายได้พอขายได้เพียงอ่ะ
บ่ได้ บ่ได้อีหลี
ได้ลีเต้ มันบ่ได้ดอกความเพชรอันขายบ่ได้ดอกพ่อ
แต่มื้อนี้มัน จะมีที่ว่าซื้อ
โอ้พี่น้องผมพ่อของดีตลาดนัดแล้ว
สาว
นี่เพิ่นไล่สดให้เลยนะครับนี่ว่าธรรมดาเลย โอ้เดี๋ยวผมแอบไปเบิ้งอยู่ไสนะเดี๋ยวไปเบิ้ง ผู้ใดหัวช่องไหนบอกผมไม่ได้พี่น้องนะครับคนนะ คนใส่รองเท้าคอมแบทขึ้นยังผู้ซ้ายพร้อมคนนะ <laughs> แอบซ่องถือฟองวะเนาะ
ครับ
ธรรมดาผู้ซ้ายก็ต้องหาผู้สาวเนาะ
อันนี้ท้องลูกเบิ้มครับลูกเบิ้มพันล้านครับ
ลูกเบิ้ม จะบาทครับไอ้ตรงสิ
แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้า
ครับ
ตัวนี้แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ เอาโอเคเอาตัวต่อไปได้
ครับ ตัวนี้ลูก โชกุนครับ
ลูกโชคคุณ
เปิดได้แสนเอ็ดครับ
ตัวนี้ของไว้แสนเอ็ด
ครับ
เอาแสนเอ็ดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเนาะ เอาตัวนั้นถัดไปได้
ตัวนี้ก็แสนเอ็ดที่กันครับ
แสนเอ็ดนี่ลูกตัวได้
ลูกโชกุนด้วยกันครับ
โชกุน
ลูกคู่เลย
เอาพี่น้องครับพันว่าลูกโชกุนห้องไว้แสนเอ็ดได้เนาะ
ครับผม
โอ้บักลาน้อยนี่ไหม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทตัวละแสนเอ็ดครับหันตัวละแสนเอ็ดตัวนี้ก็จะเป็นเบิ้งก้อนเนาะไอ้เนาะ
ครับต่อรองเลยครับ
ตัวรองได้เนาะ
ครับ
เอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าสามครับ
สามห้าสาม
สี่สามหนึ่งห้าครับ
สี่สามหนึ่งห้าไอยังครับไอ
กี่เมืองโพชัยครับ
ยูโฟใช้หน่อยเนาะ เป็นไงผู้สาวผู้งามปะ
ครับผมงามงามอยู่ไอ้
<laughs> อ่ะไปแล้วไปแล้วนะครับหมูหันเนี่ยมาแค่เหลืองซื้อนะครับแล้วย่างต่อ <coughs>
ไอ้หมูหันขายให้นี่นี่
ตัวไหนพ่อ
นี่นี่สามตัวนี่ครับ
สามตัวนี้เนาะพ่อ
ครับครับ
เอาจะบาทละพ่อตรงสิ
เปิดไว้สิบสองเจ็ดพันครับ
ตัวไหนเนี่ย
นี่ครับแม่ลูกครับ ลูกเก่าเจริญนะในท้องก็ติดบักว่างเงินครับ
ตัวนี้ลูกกอเจริญนะพ่อ
ครับครับ
ในทองติดตัวไหนก็ครับ
ว่างเงินลูกเบิ่มพันล้านครับ
วังเงินลูกบ่มพันล้าน
เขียวคู่เดียวร้อยสิเขาร้อยห้าสิบดอกครับพอพัน
แถวคู่เดียวเดละห้าสิบ
ครับ
อ่ะนะครับ ตัวนี้ได้พ่อ
แม่ แม่นางครับ
แม่นาง
ครับเปิดไว้ยี่สิบเจ็ดครับ
บ่ได้ยี่สิบเจ็ดนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะเบอร์ติดต่อนะพ่อ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสองแปดครับ
สามสองแปด
สี่หนึ่งเจ็ดหกครับ
สี่หนึ่งเจ็ดหกพอยังครับ
พ่อเดิมครับ
อ่ะโอเคครับ
ครับ
เอาคุณแม่คือคุณคุณหนาเทนอ <laughs> จะมาอะไรตรงสิครับ ตัวนี้ หกหมื่นสองลูกตัวเล็กน้อย
เพิ่นว่าลูกกลมนะครับ
ลูกกลมเนาะ
แม่น
โอ้นะครับ หกหมื่นสองพันบาท ไอ้มีเบอร์ติดต่อไป
มีอยู่ครับผม
เบอร์ยังเนาะครับ
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
ห้าศูนย์เก้าครับ
ห้าศูนย์เก้าไอ้ยังครับไอ้
ไอวัดครับ
ไอ้วัดนะครับเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เอา ตัวนี้คือส้มงามๆเห็นเนาะครับ จะมาได้ตรงสิครับ เพิ่นฝากไว้ โอ้ไปแล้วไปแล้ว เอาพี่น้องครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไอ้ พบปะแค่นี้ก่อนนะครับเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ